สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต การวางแผนชีวิตที่ดี ในด้านของการงานธุรกิจกิจการการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองเติบโตอย่างมั่นคง ในด้านของการเงินรายได้ผลกำไรที่งดงามผลประโยชน์ต่างๆที่ดี ให้มีเงินทองไหลมาเทมาราบรื่นตลอดไป ในด้านของความรักก็ต้องศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอ เวลาจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล และสิ่งที่สำคัญศีลหรือบุญต้องเสมอกัน ต้องมีความเข้าใจพอใจสบายใจและไว้ใจได้ หรือที่เรียกว่าเคมีตรงกัน จะถูกใจอย่างเดียวไม่ได้ เพราะนิสัยเข้ากันไม่ได้ จะต้องเลือกคนดี มีความรับผิดชอบ และสามารถปรับความเข้าใจกันได้ จิตใจสำคัญมากกว่าการถูกใจ เมื่อเวลาคุณมีความรักก็ให้คุณไปร้องเพลงดอกไม้กับแมลง เพื่อเป็นตัวช่วยในการเตือนสติไม่ให้อารมณ์คุณหลงไหลไปในสิ่งต่างๆ ทำให้คุณมีสติดีขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออารมณ์และจิตใจที่จะทำให้มีดวงชะตาชีวิตที่ยืนยาวและมั่นคง มีความสุข มีบุญกุศลต่างๆ จากหลักสถิติบนดวงดาวบนท้องฟ้า ในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องและในทางวิทยาศาสตร์ มีงานศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ศึกษาวิจัยมา เจ็ดสิบ ปี คนที่อายุยืน สุขภาพดี มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม อิ่มบุญ นั้นเป็นคนที่อารมณ์ดีครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ชีวิตที่ถูกต้องด้วยหลักแห่งการสมดุล มีบวก มีลบ มีมืด มีสว่าง อ่า มีหนาว มีร้อน มีคนด่า มีคนชม มีคนทำร้ายจิตใจ แล้วก็มีคนให้กำลังใจ มันก็คือความสมดุลนะครับในชีวิต หรือคุณจะใช้หลักธรรมะตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา จากเหตุการณ์สถานการณ์โรคโควิดระบาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปรับตัวปรับชีวิตของคุณเสียใหม่นะครับ ถึงจะดีในดวงชะตา เพื่อเป็นเพื่อเป็นการรองรับในอนาคตในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นคุณ ควรศึกษาเรียนรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยจะเป็นผลดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะไปฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับลดอาการป่วยของโรคได้แล้วก็นะให้คุณติดสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะเพื่อเป็นตัวช่วยในการรักษาควรมีติดบ้านไว้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะมันจะหายเมื่อไหร่นะครับก็ต้องดูจากดาวพระพฤหัสบดีเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะดีที่สุดหรือเป็นโอกาสที่ดีที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะเดินเป็นปกติเนี่ยนะก็คือในวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านไม่ได้ย้ายธรรมดานะท่านวิ่งหมายถึงท่านทนไม่ไหวแล้วลุยเลยนะครับอาจจะพบอาจเจอการรักษาที่ดีเจอตัวยาที่ดีก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงระยะเวลานะครับนี้ด้วยเช่นกันถ้าจะให้ดีแบบสุดๆเลยนะครับซึ่งสามารถรักษาได้หายขาดเนี่ยก็ต้องดูดาวพฤหัสบดีให้ไปอยู่ที่ราศีมีนตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะครับหรือถ้าจะดีในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีไปทับดวงชะตาเมืองไปทับราศีเมษนะครับไปเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่สุดๆเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อดาวพฤหัสบดีไปทับดวงชะตาเมืองขอบอกเลยเป็นจุดที่ศรีวิไลมากเป็นจุดที่เจริญรุ่งเรืองมากๆของดวงชะตาเมืองนะครับก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชะตาบ้านเมืองในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆก็จะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปในช่วงระยะเวลานั้นแน่นอนเลยนะครับก็ขอให้กำลังกำลังใจทุกคนนะครับสู้นะภัยโควิด สิบเก้า นี้ไปนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาบอกถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะจากดาวพระพฤหัสบดีนะว่าการโคจรในแต่ละช่วงระยะเวลาในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นวันไหนบ้างนะครับและดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะซึ่งโคจรย้ายนะครับหรือขยับถอยหลังเนี่ยนะจะส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของดวงชะตาของท่านทั้งสิบสองราศีอย่างไรนะครับการโคจรของดวงดาวนะในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับว่าจะมีดาวดวงไหนซึ่งโยกย้ายราศีบ้างนะครับอ่าสั้นๆนะก็จะมีดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเสิร์ชเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็มาเข้าสู่ราศีมาอยู่ราศีเมถุนนะครับในดวงชะตาเนี่ยต่อมาก็คือดาวพระเกตดาวพระเกตก็ย้ายนะในวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ายเวลาตีสองสี่สิบหกนาทีดาวเกตก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ย้ายตำแหน่งก็เป็นมหาจักรนะในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ายเวลาตีสองยี่สิบแปดนาทีนะครับก็เข้ามาสู่ราศีกรกฎต่อมาดาวพระศุกร์เดินหน้าเสิร์ชนะครับดาวพระศุกร์เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสาม สองนาทีก็เข้าสู่ราศีสิงห์ต่อมาคือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงห้านาทีก็เข้าสู่ราศีกรกฎนะครับอยู่ในเรือนของดาวพระจันทร์นะซึ่งเป็นคู่มิตรดาวแห่งเจ้าเสน่ห์ต่อมาดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารก็จะย้ายเนี่ยในวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีดาวอังคารก็เข้าสู่ราศีสิงห์ตำแหน่งก็เป็นอังคารยอดขุนพลนะครับเพราะฉะนั้นดาวก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะจากตำแหน่งของดวงดาวอังคารเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของหญิงหรือชายเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่สง่างามมีสง่าราศีที่ดีเวลาคุณเดินทางไปแห่งหนตำบลไหนก็จะมีคนมองตามคุณเพราะฉะนั้นคุณสังเกตได้เลยนะครับจากอิทธิพลของดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็จันดับจันเพนนะครับก็จะดับอยู่ที่ราศีเมถุนเพนก็อยู่ที่ราศีมังกรนะครับในวันที่สิบกรกฎาคมแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันนะในดวงชะตานะครับเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาถามว่าเอ๊ะทำไมในเดือนนี้ไม่เห็นนะครับปฏิทินหรือในทางโหราศาสตร์บอกถึงดวงดาวพฤหัสบดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จัดให้เต็มที่สำหรับสมาชิกแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเท่านั้นนะครับดูโดยละเอียดเลยจากดาวพฤหัสบดีนะว่าจะโคจรมีเกณฑ์การขยับอย่างไรบ้างนะครับก็จะมาบอกให้ฟังกันดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับได้เดินมนเนี่ยนะมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีก็เดินมนก็เข้าสู่ราศีกุมนะครับในดวงชะตาดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็นะจะงังบ้างนะคือหมายถึงเดินบางทีก็เร็วบางทีก็ช้าเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าวอย่างเงี้ยเออก็ถามว่าในช่วงนี้มีคนที่สมหวังไหมสำเร็จไหมก็ก็มีเหมือนกัน นะครับและส่วนคนที่ไม่สำเร็จสมหวังมีไหมก็มีมากด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนที่ ไม่ค่อยที่จะสมหวังหรือไม่ค่อยราบรื่นนะจากสถิติที่อาจารย์ได้ดูมานะครับก็มีจำนวนหลายคนเหมือนกัน นะคนที่สมหวังก็มีแต่มีน้อย นะครับเพราะฉะนั้นการโคจรของดวงดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้นะครับดาวจะเริ่มถอยเนี่ยนะนะที่จริงถ้าดาวถอยจริงเนี่ยก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพักก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร นะแต่การโคจรของดวงดาวเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะเริ่มเดินถอยหลังจริงๆนะครับก็คือในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้น สี่ กรกฎาคมเนี้ย ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงนี้ก็ยังพอที่จะมีโชคลาภบ้างอยู่บ้างนะแต่อาจจะไม่ค่อยที่จะได้มากสักเท่าไหร่ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นพยายามให้ติดต่อกับเพศตรงกันข้ามเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณนะครับและในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็อีกจังหวะหนึ่งที่ดาวพฤหัสบดีก็จะขยับถอยมานะครับถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะในช่วงจังหวะนี้ก็ให้คุณติดต่อกับเพศตรงข้ามนะครับอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับก็คืออาจจะมีเรื่อง เรื่องถกเถียงมีเรื่องวิวาทะให้ระวังความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของทรัพย์สินอาจจะเกิดสูญหายเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยในเรื่องของการวิวาทะมีเรื่องเถียงกันนะครับระวังในเรื่องของการเสียทรัพย์สินด้วยนะครับจะสูญหาย และในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่มักเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวไปนู่นมานี่นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะแต่ข้อดีของคุณก็มีอยู่อย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดีในดวงชะตาเออเพราะฉะนั้นในช่วงตามเวลาที่อาจารย์บอกค่อยคุณไประมัดระวังไว้แล้วกันนะว่าปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวจะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้างนะครับดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับ อยู่ในภพสุภะดาวพฤหัสนั้นเนี่ยเป็นดาวเจริญภพกามะและปัตตนิภพสุภะหมายถึงชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับการงานคุณประสบผลความสำเร็จอยู่แล้วในเรื่องของคู่สัญญานะครับคู่คู่สัญญาคู่ตกลงเจรจาต่างๆรวมถึงในเรื่องของความรักให้การสนับสนุนส่งเสริมชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างดีในดวงชะตาและคุณไปดูตามจังหวะระยะเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณก่อนหน้านี้นะครับคุณไปดูตามช่วงเวลานั้นได้เลยว่าจะต้องระมัดระวังช่วงไหนช่วงไหนดีบ้างนะครับมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับที่จะย้ายในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะก็คือเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยนะจะเดินหน้าเสือเนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรมาทับกลุ่มลัคนานะครับดังคำพยากรณ์ที่ว่าพุทธเกษตรเดชนักปราชญ์ราชบัณฑิตว่าชอบคิดกาบกรสุนทรเปลื่อนรวยโภคาเสนาบูชาเนืองปัญญาเลืองพี่น้องกันไม่ฉันทาแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นราคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเร่าสาชาตนุพันธุเขาอปัตตนิละลาภา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับรายได้ต่างๆการเงินการทองก็จะไหลมาเทมาคล่องขึ้นคุณจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้นด้วยของชาวราศีเมถุนและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับรูปงามมีเสน่ห์แหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินสมบัติด้วยโอ้โหชีวิตจะมีแต่ความผาสุก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับถ้าใครยังไม่ดูแลตัวเองปล่อยให้อ้วนชู แต่งตัวมอมเมา <laughs> ไม่ค่อย เออแบบไม่ไม่ค่อยจะดูสวยงามเท่าไหร่นะเออเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองในช่วงระยะเวลาระยะเวลาตั้งแต่ต้นต้นเดือนเนี่ยกรกฎาเลยแต่งตัวให้ดูสวยดูหล่อนะครับรับทรัพย์เรียกทรัพย์เข้ามานะดาวต่อมาเลยนะครับที่ย้ายราศีก็คือดาวพระเกตดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายในวันที่เก้ากรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสองสี่สิบหกนาทีเกตก็เข้าสู่ในภพสัจจะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนคุณจะมีสัมผัสพิเศษนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณจะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับและสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันคุณก็มีโอกาสได้พบช่องทางดีๆได้พบเพื่อนหรือได้รู้จักเพื่อนใหม่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกันมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์เลยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นมหาจักรในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสี่เวลาตีสองยี่สิบแปดนาที อาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีกรกฎ นะในดวงชะตาเนี่ยก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับเพื่อนฝูงหรือสังคมให้การสนับสนุนส่งเสริมในด้านการเงินให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของกิจการการงานหรือโครงการโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จแต่งานที่คุณทำเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเอออาจจะติดปัญหาในเรื่องของการเดินทางไกลนู่นนี่นั่นก็ต้องระวังปัญหาในด้านของสุขภาพด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณนะและในช่วงนี้ควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศล ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะมีวันพระใหญ่นะมีวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา นะครับเพราะฉะนั้นในดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นสองแก่ลัคนาเขาเรียกว่าบุญบุญใหญ่มากนะครับดีด้วยบุญกุศลในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพื่อหนุนนำดวงชะตาให้คุณเนี่ยประสบผลความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่ดีนะถ้าชาวราศีเมถุนคุณทำตามนี้นะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณจะรวยทรัพย์ในดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีโชคลาภรอยมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลาตีสาม สองนาทีในเรื่องของความอึดอัดทุกข์ใจปัญหาความกังวลต่างๆของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะดีขึ้น นะครับเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระศุกร์ก็เข้าสู่ในภพสหชะ นะครับในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของถ้าถามเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของคุณในช่วงนี้บุตรหรือลูกหลานของคุณเนี่ย จะสังคมจัดเพื่อนเยอะในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายในหมู่สังคมหรือในเรื่องของการเดินทางด้วยช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะอาจจะเป็นคนที่รักเพื่อนมากเป็นพิเศษนะในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถ้าถามถ้าคุณถามว่าจะออกสื่อสังคมได้ไหมออกไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยเช่นกันสุขเป็นสามดังนี้จะเจริญยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณออกไปเลยช่องทางออนไลน์ WhatsApp ไอ ไฟ TikTok ออกไปเลยถ้าคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆมีโอกาสที่ดีนะครับจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะมีชื่อเสียงที่ดีขายของได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจนะครับสำคัญเลยเงินมาของไปสำคัญเลยนะเงินมาของไป นะครับไม่ใช่ของไปเงินตามทีหลังเนี่ยอันนี้มันเสี่ยงมากดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ฟอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงห้านาทีพุธนี้ก็เป็นดาวประจำตัวนะครับของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็มาอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นหมายถึงคุณจะไขว่คว้าหรือคิดแต่ในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับในช่วงนี้คุณก็จะหาเงินเก่งมีโอกาสได้ทำนิติกรรมสัญญาธุรกรรมต่างๆในเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองด้วยนะครับในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณจะยื่นกู้อะไรก็แล้วแต่สำเร็จนะครับหรือในเรื่องของวิชาการหลักการถ้าคุณจะนำเสนองานโครงการต่างๆราบรื่นแน่นอนนะครับหรือบางคนอาจจะใช้บ้านที่อยู่อาศัยเป็นที่ทำมาหากินพันธุกระดุมพระอาจจะใช้บ้านเป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานก็ได้นะครับในการที่จะหาเงินหาทองนี่นู่นนี่นั่นก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับหรือคุณอาจจะใช้บ้านในการค้ำประกันธุรกรรมกับธนาคารก็ได้นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายราศีเนี่ยนะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที นะครับอังคารก็เป็นตำแหน่งอังคารยอดขุนพล นะมาอยู่ในภพศาสตร์ชะ ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะถ้าคุณเดินทางไปแห่งหนตำบลไหน นะครับถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองในดวงชะตามีสง่าราศีนะครับในช่วงนี้คุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภต่างถิ่นต่างแดนถึงจะประสบผลความสำเร็จต้องเดินทางไปติดต่องานเดินทางไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> มีโอกาสที่ดีในดวงชะตานะแล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคกับสังคมก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในดวงชะตาคุณเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วถ้าคุณแก้ไขในสิ่งนั้นให้ผ่านพ้นไปได้จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงนี้คุณอาจจะมีความมุทะลุนู่นนี่นั่นนะครับกล้าแสดงความคิดเห็นต่อหน้าผู้ใหญ่ดวงชะตาคุณเนี่ยให้ขยันตั้งใจและอดทนดีแน่นอนของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ขอให้คุณขยันเข้าไว้ดีสุดนะและคุณก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ฝึกฝนวิชาความรู้ในสิ่งต่างๆที่คุณสนใจด้วยจะประสบผลความสำเร็จนะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับในวันที่สิบกรกฎาคมหกสี่เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีจันทร์ดับนี้อยู่ที่ราศีเมถุนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันเวลานั้นนะชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับพระจันทร์ดับก็ถือว่าไม่ค่อยให้คุณต่อเจ้าชะตาสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากในช่วงนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดถือว่าเป็นมงคลนะแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับในวันที่ยี่สิบ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเป็นเวลา เก้าโมงสิบแปด นาทีอยู่ที่ราศีมังกร เพราะฉะนั้นในเรื่องของทางไกลนะครับเป็นโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภหรือในเรื่องของสุขภาพร่างกายต่างๆของเจ้าชะตา ถ้าคุณเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายยังหาสาเหตุไม่พบ ในช่วงนี้ก็ถือว่าคุณจะหาสาเหตุพบ และสามารถรักษาได้ถูกทาง ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันของชาวราศีเมถุนนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยให้คุณระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกด้วยเช่นกันนะ ของชาวราศีเมถุนนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ